ขา
แชร์ก่อนแชร์ของตัวเองด้วย
เธอไปแชร์ก่อนเดี๋ยวเราไปแชร์ต่อจากเธอ
ได้เลยแต่ไลฟ์เธอไม่ใช่เหรอ
แล้วเข้าไม่ได้ไงแกนี่แกคัดลอกนะ
อ๋อค่ะลอกทุกคนแชร์ตอนนี้แชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เอาหัวใจกี่ดวงกันดีคะตอนนี้
สัก 10 ล้าน
10 ล้านเริ่มต้นสตาร์ทเท่านั้นนะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้ตะกร้าเราร้อนแรงร้อนแรงเหมือนพวกเราในวันนี้เล
<laughs> พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ย เรื่องการแชร์นะคะ
ขอแชร์ก่อน
ให้เป็นหน้าที่ของคุณชาลอตลอสตินนะคะ วันนี้เรามากับมิกินะคะมิกินะคะ เป็นโปรไฟเบอร์นะคะ ทุกคนกับ Balance Protein นะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ accent ให้ที่อาจจะดีนิดนึงนะคะ ถ้าอยากได้ accent ปกติเดี๋ยวรอคุณชาลอตนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะกดแชร์ แชร์ยัง ใครกดแชร์แล้วเม้นแชร์มา กดแชร์แล้วเม้นแชร์มา เอาคุณอ่ะเม้นยังแชร์ยัง
ยังเลยหาไม่เจอเลยสักครู่นะคะ
ระหว่างนี้ก็ดูตะกร้ากันไปก่อนได้นะคะ ว่าสนใจตะกร้าไหน เพราะว่ามีแบบหลากหลายโปรหลากหลายแบบตะกร้าให้เลือกสรรมากๆ
แล้วเราก็ขออนุญาตดูคอมเมนต์ไปด้วยเพราะว่าเราจะต้องดูพูดคุยกับทุกคนที่อยู่ทางบ้านในวันนี้นะคะ
แมน ตุ้ยเลย
เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ถูกแล้ว
อ๋อตุ้ยเลย
ภาษาจีน
ไม่มีตะกร้า อาจจะต้องใจเย็นๆสักครู่แป๊บหนึ่งนะคะ
ใจเย็นดีแก
อย่างนี้ก็ได้จะได้ดูคอมเมนต์ไปด้วย
ได้นะ มา
เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นจะพูดถึงสินค้าเนี่ยเราต้องพูดก่อนเลยว่า
ว่า
ร่วมงานกันมา2 ปียังไม่เคยได้ไลฟ์สินค้าด้วยกันเลยอันนี้คือสินค้าแรก
เฮ้ย เขินอ่ะ
ที่ได้ไลฟ์ด้วยกัน
ใช่ เอ้ย อยู่แล้ว แขนเราช้ำแหง
<laughs> แก้เขินไหมคะทำไมต้องเขินอ่ะ
แก้เขินด้วยการกดตะกร้าดี
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
โอเค รอก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่เป็นไรระหว่างนี้
โอ้
รอฟังพวกเราคุยกันไปก่อน
ใช่
แล้วจะมารอดูว่าแขนไฮดี้เนี่ย มันจะไปหยุดที่ตรงไหน จะไปช้ำที่ตรงไหน
แต่ว่าวันนี้หลายคนจะงงว่าเอ้ยสรุปเราไลฟ์ขายอะไรกันแน่ก็คือมีทั้งโปรตีนนะคะทุกคนค่ะนั่นก็คือที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นสีฟ้านั่นเองนะคะแล้วก็นี่ cookie and cream ตัวนี้คืออะไรคะไฮดี้
คุกกี้หั่นครีมนะคะ เป็นมิกกี้โปรไฟเบอร์
เป็นไฟเบอร์นั่นเอง
เป็นไฟเบอร์ที่เป็นรสชาติ cookie and cream คือมาเลิ่ศมาเหนือมาแบบว่าเป็นรสแปลกใหม่
ใช คือใครติดของหวานอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทานได้คือยกมือทำไม
อีฉัน ติดของหวาน
อ๋อ
ถามก็ใครติดของหวาน
อ๋อ
พาม
ก็ช่วงนี้เขาก็หวานอยู่
ว้า
เนาะมึงโดนกูขยี้แน่วันนี้กูพูดเลย
ย อยากโดน
สวัสดี 5,000 คนด้วยนะคะ
เย้ ก็คือเป็นรสหวานรส cookie and cream ที่แบบว่าเป็นไฟเบอร์ด้วยมันคือรสตรงนี้
ใช่ ใครติดของหวานคือสามารถทานได้อันนี้คือไม่ทำให้เราแบบ บุ๊บ
บุ๊บเหมือนที่เราเคยบุ๊บ
ต้องใช้คำว่าบุ๊บไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดน
เหมือนที่ไฮดี้เคยบุ๊บ
TikTok แบนนะคะ
แต่นี้
เหมือนอึ่งอ่างเลย <laughs> ตัวนี้คือโปรไฟเบอร์นะคะ ซึ่งมาคู่กับตัวโปรตีน ซึ่งโปรตีนตัวนี้นะคะ คือทำจากพืชนะคะ
ใช่แล้ว
คือโปรตีนคุณค่าจากเมล็ดแอลมอนด์เลย อันนี้คือทานง่ายนะคะ ใครที่แบบว่าสายแบบชอบกินจุกจิก แล้วไม่อยากกินจุกจิกก็สามารถเลือก2ตัวนี้ได้เลยนะคะ ให้แบบช่วยดูแลหุ่นของคุณนั่นเองนะคะ ปลอดภัยนะคะทุกคนค่ะ
จริง
เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้ แล้วก็ผู้สูงอายุทานได้
เยี่ย เลิศเกิน
ใช่แต่ตัวนี้เนี่ยให้แบบเด็กสักอายุ 6 ปีขึ้นไปทานแค่วันละ 1-2 ซองก็พอนะคะส่วนใครที่แบบอายุ
จริง
12 ปีขึ้นไปก็ทานแค่ 1 ซองต่อวัน
ได้เลย
ใช่
อยากลองเดี๋ยวเราจะมาลองกันอยู่แล้ววันนี้
อันนี้คือรอ
รีวิวไปเลย
เขาบอกไม่เห็น เขาบอกเขาไม่เห็นฉัน เขาก็เลยฉันเข้ามาแทรก
เข้ามาหน่อย camera ตะกร้า
รอตะกร้าก่อน
เราไม่เห็นตะกร้ารอแป๊บหนึ่ง
ซึ่งวันนี้มีโปรแม่ยกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ โปรแม่ยก
ไฮลอต
มีแค่ 30 เซตเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้มีแค่แบบว่าให้ของนะ คือขอพูดก่อนเลยว่าโปรแม่ยกเนี่ย 23,456 บาท หรือจะไม่ง่ายคือ 23456 นะคะ
เลิศเกินเลขสวย
มีมิกกี้เนี่ย 60 กล่อง แล้วก็แถมโปรตีนไปเลย 8 กล่องบวกแก้วอีก
จุกจุก
8 ใบนะคะ ราคาปกติก็คือ
เลิศ
30,000 กว่าบาท ก็คือแบบอันนี้คือเขาลดให้เยอะมาก
มันมีของ ที่ปังกว่านั้นเพิ่มไปด้วย
ใช่ของที่ปังกว่านั้น สิ่งที่แบบแม่ยกต้องการก็คือ ตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นสายมูนี่เป็นของ
เราจะแถมไว้ให้เลย
import มาจากไต้หวันเลยนะคะ เขาบินไปเอามาให้เลยนะ
ฮ่องกง
เขาบอกไต้หวัน
ไต้หวันก็ได้แต่ แขนเราสองรอบแล้วนะ
จากไต้หวัน อันนี้ช่วยเรื่องอะไร
ความรักอ้าว เราไม่ต้องการแล้ว
เอามา <laughs> เอามาแก้วสุขภาพไป
เอาไป เขาแหละเราเอาแล้วสุขภาพนี่
เดี๋ยวตะกร้ามาแป๊บนึงใจเย็นทุกคนรอพวกเราเมาส์มอยกันไปก่อนวันนี้นะคะ ขอแบบว่าตะกร้ามาแล้วค่อยบูมทีเดียวตู้มเลยนะคะ
บูมเลยเอาแบบที่แบบว่าตะกร้าไม่สามารถกดได้อีกต่อไปตะกร้าหมดเกลี้ยงเท่านั้น
ถูก คือ 30 ตอนนี้อยากให้แบบโปร 30 เซตพอปักตะกร้าปุ๊บหมดเลย
ใช่ ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
ใช่ รออยู่
เพราะว่าของเรามันเลิศมันปัง
โอ้ยอย่าดึงดิ
ใครดึงแกเดี๋ยวเราจัดการให้
ผีในห้องมันดึงอ่ะ
เอาแกมาเดี๋ยวเราจัดการให้นะโอ้นะ
คือที่นั่งอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวมันโป๊
เอาทำงี้นะมีไว้อะ
มันต้องแบบ นั่งอย่างนี้
ทรงองค์เอว
มีบอกไปโปรหอมแก้มไหม ก็ถ้าสมมติว่า 30 ชุดหมดเนี่ย
หอมเลย
หอมแก้มเลย
ไฮดี้ไม่หอมชาลอตด้วยนะเพราะเคยหอมแล้ว แต่เป็นชาลอตหอมไฮดี้บ้าง
เนื้อแก้มแกจะยุ่ยติดปากเห็นปะ
ไม่ติดไปหรอกเพราะมันตึงมาก
<laughs> เดี๋ยววันนี้รอก่อน รอโปรก่อน หรือว่าใครที่อยากสอบถามอะไรก็สามารถสอบถาม
เคลียร์กันตรงนี้เลยเหรอ ไฮดี้เป็นคนมีปัญหาเรื่องแบบลำไส้ไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยบางทีเราต้องมีการกินไฟเบอร์หรือว่าโปรตีนเนี่ยช่วยเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ดีขึ้น
แต่ว่าตัวอื่นๆ ถ้าแกจะเคยกินอ่ะ มันจะแบบปวดมีการปวดท้องปวดบิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้คือไม่มีเลย เหมือน่เราขับถ่ายทุกวัน
ใช
แล้วก็อันนี้คือแนะนำว่าควรกินต่อเนื่องนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างน้อย 2 สัปดาห์ เพื่อที่ว่าให้แบบว่า ร่างกายเราเนี่ยมีการคุ้นชินนะคะหลังจากนั้นก็คือทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยของแบบนี้คือมันต้องทานต่อเนื่องเพื่อให้ร่างกายปรับสมดุลปรับสภาพไปด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นโปรแม่ยกเนี่ยคุ้มมากเพราะว่าคือเอาไปแล้วแบบกินได้ตลอดปีเลยตอนนี้ทุกคนพร้อมกดตะกร้ามาก
จริงตะกร้ามาเมื่อไหร่อ่ะ จริง
สุ ดๆที่สุดในโลกทุกคนร้องขอตะกร้าขอตะกร้าสุดเดี๋ยวที่จะใส่ให้เลย100ตะกร้านะคะทุกคน
หมดเลยนะเลย
<laughs> หมดเลย มา
เจ็บมาก
แล้วบางคนอาจจะอยากรู้ด้วยว่าเนี่ยแพ้ถั่วทานได้ไหมแก
อ่านเถอะเขารู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้วมีสคริปต์อ่านไปเถอะเอา
แพ้ถั่วทานได้ไหมครับเตงเขาถามเนี่ย
ไหน ไม่แนะนำให้ทานนะคะแล้วก็ใครที่แพ้นมแพ้แลคโตสเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทานเหมือนกัน
ใช่เพราะมันมีส่วนผสมจากนมวัวนะคะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใครแพ้ถั่วแพ้นมเนี่ยก็สามารถกดตะกร้ามาให้เฮดี้ได้
นะคะ ใช่ ใช่ตัวนี้ฮะอะไรนะ
<laughs> ให้ชาลอตด้วย
ตัวนี้เนี่ยเด็กทานได้อิสลามทานได้แล้วก็สตรีมีครรภ์ทานได้โดยปกติ
ค่อนข้างจะปลอดภัยมาก
ใช่เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสตรีมีครรภ์จะทานอะไรก็แล้วแต่คือต้องระวังเพราะว่าต้องคำนึงถึงลูกเด็กในท้องเด็กแล้วลูกเล็กเด็กแดงที่กำลังจะเกิดมาแต่ว่าตอนนี้คือเขาแบบวิจัยมาแล้วว่าอ่อนโยนสามารถทานได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ต้องระวัง ใช่ <laughs> ทานได้ ค่อนข้างจะปลอดภัยมาก
ซื้อไปเถอะจริงๆทุกคนแต่ถ้าใครที่แบบแพ้นมแพ้แลคโตสแพ้ถั่ว3อย่างนี้ไม่ควรนะคะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าอยากซื้อไปเป็นแบบของฝากให้แบบญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทำได้นะคะ
ใช่เหมือนรักใครก็เราเป็นห่วงสุขภาพใดๆเราก็เอาไปให้เขาเอาไปเลยแก
แกก็ซื้อให้เราดิ เอ้ยหรือว่าแกจะซื้อให้ใครหรือเปล่า
เราซื้อให้หมดนั่นแหละ
โดนกูแน่
<laughs> พอทำไมเราโดนยำล่ะวันนี้ ขอลงก่อน เดี๋ยวเราปักตะกร้าแล้วเราจะกลับมาได้ไหมครับเตงเดี๋ยวมา2วิ นับเลย2วิ3 2 1 10วิอ่ะ10วิ10วินะแล้วเจอกันนะ
แกเพิ่งไลฟ์ไป10 นาที